สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ฟาร์มและสวนริมทุ่ง PetchDee นะครับ วันนี้พามาดู ไก่งวงไจแอนท์นะครับผม อันนี้เอามาเลี้ยง4ตัวนะครับ1 2แล้วก็นู่นนอนอยู่ นอนอยู่เป็นน้ำ พวกนี้เป็นอเมริกันบอลเป็นไก่งวงธรรมดานะครับผม อันนี้ไก่งวงไจแอนท์นี่อายุ1เดือนนะครับ ตอนนั้นอายุ เกือบจะ3เดือนแล้วธรรมดาตัวนี้เดือนเดียวไจแอนท์นะครับผม ความแตกต่างนะครับอันนี้ก็ไจแอนท์ นะ อันนู้นก็ไก่ตีนโตนะครับผม นี่ไก่ตีนโต นะครับไก่ตีนโตมีเยอะเลยนะครับผม ท่านี้ก็ใช่นะครับไก่ตีนโต ที่นอนเล่นอยู่นะครับ อันนี้รุ่น2เดือนนะครับไก่ตีนโต อันนี้เขาเริ่มจะเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ แล้วก็จะมีไก่ตีนโตรุ่นเล็กนะครับอันนี้ตัวนี้รุ่นเล็ก เล่นดินนะสนุกสนานกัน เล่นดิน ไก่งวงรุ่นเล็ก รุ่นประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ อันนี้ชิวกี้นะครับผมชิวกี้สีขาว ชิวกี้ตัวนี้ จะ2ปีแล้วไก่งวงไจแอนท์ เดือนเดียว <laughs> ไจแอนเดือนเดียว นี่ไก่บราม่า สีดำนะครับ อันนี้สีดำ ไก่บราม่า นะครับ หนูขนขาเขาสวยเลยบราม่านะครับ นะฮะ อันนี้ก็ไจแอนท์ไหนไจแอนท์ไหมอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ไจแอน ไจแอนกับธรรมดาดูหน้าตานะฮะไจแอนเขา คุ้น เล่นเขาตั้งแต่เล็ก ไจแอน อันนี้ธรรมดา มองแตกต่างก็ต้องเห็นการเจริญเติบโตด้วย เติบโตขึ้นมาก็ถึงจะรู้นะครับผม กำลังศึกษาเรื่องไจแอนท์นะครับผมว่า เติบโตแล้วเขาจะเป็นลักษณะยังไง ตัวพ่อมันเขาบอกว่า 25-30 กิโล รอดูว่ามันจะใช่ไหม นะครับ รอดูนะครับ อันนี้ก็ชิวกี้ครับ ชิวกี้
เห็นมาหาเลยอะมาก็มาจิกอย่างเดียวเจ็บ
จะให้มันมาหาบ่ มานี่มานี่มานี่ก่อน มานี่อ่ะมานี่ก่อน มานี่มาเล่นกับพี่เพชรก่อนเร็ว อ่ะ จับเอา อ่ะปล่อย <laughs> ปล่อยเขาปล่อยเขา เขาไม่ให้จับก็ปล่อย อันนี้คอกรุ่นเล็กนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูคอกรุ่นใหญ่ อันนี้ไก่งวงธรรมดานะครับ นี่ธรรมดา ไก่งวงไก่ต๊อก อันนี้ไก่บราม่านะครับผมบราม่า ตัวผู้ใหญ่ๆนี่ก็ ตอนนี้น่าจะ6 โลแล้วละมั้ง ถ้าใหญ่มากๆเขาก็จะได้ถึง เกือบ7 โลอ่ะ อันนี้คอกรุ่นอายุน้อย เดี๋ยวมาดูคอกรุ่นอายุ เยอะๆ นี่ตัวผู้อายุเยอะๆหน่อยใหญ่มากเลย เกือบ7 โลแหละตัวเนี้ย ตัวนี้จะอายุมากหน่อย คอกนี้จะอายุมากหน่อย ตัวนี้อายุมากกว่าเขาลองลงมา ตัวเมียตัวนี้ก็สีเหลืองสวยงาม สีเหลือง คงจะร้อน ร้อน นี่ดูตัวเมียตัวนี้ถึง5 โลอยู่นี่ ตรงนี้ก็น่าจะขึ้นมาไข่นะครับ ขึ้นมาไข่ไหนดูก่อนโอ้ยอย่าจิก ไม่มีกกไข่ น่าจะขึ้นมาไข่